6 ลัคนาราศีที่ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ดาวพุธย้าย 29 มกราคม 2567 เวลา 01:47 น.จากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรแล้ว การงานจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งโรจน์ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังเด่นดังและได้ดีเพราะปากได้แก่ชาวลัคนาราศี อันดับที่ 6 นะ ชาวลัคนาราศีพิจิกอ่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ดาวพุธย้ายแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าการงานจะปังโดยเฉพาะทำงานอะไรที่มี partner มีหุ้นส่วนมีเพื่อนร่วมงานนะวาจาการติดต่อสื่อสารเจรจาจะดีมากๆนะหรือทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะก็แล้วแต่นะหรือเซลล์ขายรถอะไรต่างๆนะเซลล์ขายยานพาหนะอะไรต่างๆนะต้องบอกเลยว่ามีโอกาสว่าจะปังมากๆในช่วงเวลานี้นะมีโอกาสขายได้ดีค่าคอมมิชชั่นอะไรต่างๆนะมาแบบท่วมท้น ต่อมาอันดับที่5นะคะได้แก่ชาวลัคนาราศีตุล ชาวลัคนาราศีตุลนะต้องบอกเลยนะใครเป็นนายหน้านะขายอสังหาริมทรัพย์ใครที่ทำธุรกิจใครทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็มีเรื่องของการพูดการเจรจาการสื่อสารมีโอกาสเหลือเกินว่าจะปังนะ มีโอกาสเหลือเกินว่าจะปังมีโอกาสว่าการงานจะเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะวาจาดีอาจจะขายอสังหาริมทรัพย์ได้ขายบ้านได้คอนโดได้ขายที่ดินได้นะมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโตนะจากวาจาของคุณการงานจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าหรือทำธุรกิจมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านั่นเอง ต่อมาค่ะอันดับที่4ได้แก่ชาวลัคนาราศีกัน ชาวลัคนาราศีกันนะต้องบอกเลยว่าช่วงนี้นะวาจาดีมีเสน่ห์มีโอกาสได้แจ้งเกิดอาจจะมีชื่อเสียงโด่งดังเด่นดังในเรื่องของการงานโดยเฉพาะทำงานอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการพูดการสื่อสารเนาะมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณอาจจะได้แจ้งเกิดมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นกระแสเป็นไวรัลนะเป็นที่รู้จักของใครหลายๆคนเป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาอันดับที่3นะคะได้แก่ชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภต้องบอกเลยช่วงเวลานี้นะจะได้ดีและเด่นดังเพราะปากของคุณค่ะมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตรุ่งโรจน์นะอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะมีชื่อเสียงโด่งดังนะเป็นที่รู้จักของใครหลายๆคนนะ หรือว่ามีเขาเรียกว่าเป็นคนที่อยู่ในกระแสติดเทรนนะเป็นไวรัลนะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะเป็นไปได้เช่นเดียวกันในช่วงเวลานี้อาจจะดังเป็นพลุแตกแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวในช่วงเวลานี้ก็ได้ ต่อมาค่ะอันดับที่2ได้แก่ชาวลัคนาราศีเมษ ชาวลัคนาราศีเมษต้องบอกเลยหากคุณทำงานในช่วงเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นการ present งานนะทำอะไรเกี่ยวเรื่องของการพูดการสื่อสาร present งานนำเสนออะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้ต้องบอกเลยมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากวาจาคุณดีวาจาคุณมีเสน่ห์ทำให้คุณเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานหรือธุรกิจของคุณได้เป็นอย่างดีจากวาจาการพูดการสื่อสารการ present การนำเสนอของคุณจะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากๆในช่วงเวลานับตั้งแต่ดาวพุธย้ายเป็นต้นไป สุดท้ายนะอันดับที่1ได้แก่ชาวลัคนาราศีมังกร ชาวลัคนาราศีมังกรช่วงนี้นะอำนาจวาสนาบารมีดีมากๆนะวาจาพูดจาดีพูดจามีเสน่ห์นะหยิบจับทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จพูดอะไรใครก็เชื่อพูดอะไรใครก็คอยตามพูดอะไรใครก็หลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณอำนาจวาสนาบารมีมีโดดเด่นนะมีโอกาสเหลือเกินว่าการงานจะปังมากๆถ้าทำงานอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการพูดการสื่อสารก็ปังสุดๆไปเลยนะหรือ present งานนำเสนองานอะไรช่วงเวลานี้มีโอกาสประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้าสุดๆไปเลย ใครแล้วคำนายอย่าลืมพิจารณาแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ